สวัสดีครับ แม่แมนยูบอร์นมัธเล่นกันแบบสุดมันจริงๆนะครับโหเสมอกันแบบดุเดือดครับ4-4 ใครจะเป็นนึกไปฝันครับว่าสกอร์มันจะออกมาสูงสักขนาดนี้ คือพลิกไปพลิกมานะครับแต่จริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่โอ้ใช้โอกาสเปลืองมากๆครับเป็นทีมที่มีโอกาสยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์นี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ล่ะนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีปัญหาจริงๆนะครับในจังหวะการจบสกอร์ครั้งสุดท้าย ตอนจบสกอร์ก็มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่ากองหลังนี่แบบโอ้โหยุ่ยกว่าอีกครับโอ้โหทิชชู่เปียกเลยสำหรับกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ครับกองหน้ายิงเท่าไหร่กองหลังเสียมากกว่านั้นก็มีครับ จังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่จริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับไอ้จังหวะการเคลียร์บอลจังหวะการสกัดบอลนะครับจังหวะการตาม กองหน้าของฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยจริงๆแล้วนั่นมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อันนี้ต้องโทษไปที่กองกลางด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆจังหวะก็เห็นว่ากองกลางนี่ก็ไม่ค่อยจะมาเสริมกองหลังสักเท่าไหร่นะครับปล่อยให้กองหลังละหลังโอ้โห3คนเจอกองหน้าฝั่งตรงกันข้ามเจอกองกลางฝั่งตรงกันข้ามกรูกันมานี่กองหลังก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่4ประตูที่ได้มาจากทางด้านอมัดเดียโลนะครับแหมโข สบายๆครับหน้าประตู1หลาคาซิมิโร่ครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง set piece ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ถ้าหากมีใครบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เล่นลูก set piece ได้น่ากลัวไม่มีใครเชื่อครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่ละนะครับดูเหมือนว่าแมนยูนี่จะเป็นรองแค่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับเรื่องของลูก set piece ลูกของลูก corner เนี่ยนะครับ ลูกเกมนี้นี่คาซิมิโร่ก็โหม่งเข้าไปอันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูบอร์นมัธด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็เป็นประตูอีก2ลูกก็ได้จากทางด้านบรูโน่นะครับโหปั่นฟรีคิกแบบสุดสวยจริงๆนะครับแม่เรียกว่าเกมนี้นี่มีลูกฟรีคิกที่สวยทั้ง2ฝั่งเลยแล้วก็ทางด้านมาเทสคุนย่าครับยิงประตูได้นะครับในเกมนี้ ในขณะที่ฝั่งบอร์นมัธครับ ทางฝั่งของเซมิโยครับแม่นี่ก็มีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้ตัวยิงแมนยูซะเลยครับเนี่ยแล้วก็มีทางด้านเอวานิลสันนะครับก็ยิงนาทีที่46ทาเวเนียโอ้นี่ก็ยิงฟรีคิกนาที52นะครับก่อนที่ทางด้านครูปีนี่จะมาตีเสมอให้กับบอร์นมัธนาทีที่84เกมนี้นี่ต้องบอกนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าพลิกกันไปพลิกกันมาครับบรูโน่เด่นอีกแล้วนะครับ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในเกมนี้ จริงๆช่วงท้ายๆนี่แมนยูเกือบจะไม่มีแต้มเลยนะครับจากที่ว่าจะได้3แต้มกลายเป็น1แต้มและเกือบจะคาบ้านนะครับเกือบจะแพ้ด้วยถ้าหากทางด้านแลมเมนนี่โอ้โหไม่โชว์ super save ครับ เอาไปดู คะแนนความสามารถนักเตะแมนยูก่อนละกันนะครับแลมเมนได้7นะครับโหคือถ้าไม่ได้แลมเมนนี่แมนยูคาบ้านอีกเกมหนึ่งแล้วล่ะนะครับเลดี้โยโร แย่ค่อนข้างจะแย่จริงครับหลายเกมแล้วสำหรับทางด้านเลนี่โยโรครับช้าช้ามากๆครับ ปกติก็จะเห็นทางด้านมัสรุยเนี่ยลงเล่นนะครับแต่ว่าเกมนี้นี่เป็นทางด้านเลนี่โยโรนะครับแล้วก็ ยังช้าอย่าว่าไปแล้วคือกองหลังแมนยูทั้ง3คนอ่ะเกมนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับอย่างเลนี่โยโรได้5นี่เอเดนเฮเวนก็ได้5นะครับเรียกว่าคือไม่ตามไปปิดจังหวะการทำประตูของคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามครับแต่อย่างว่ายังเป็นเด็กอยู่นะครับก็พยายามที่จะกล้าเล่นเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าโอ้ยังอีกห่างไกลลุคชอ แบบไม่น่าเลยนะครับจังหวะเสียประตูลูกแรกให้กับทางด้านเซมิโยนี่คือทำพลาดแล้วก็ไม่ตามบอลครับได้ 4.5 คือเข้าใจนะครับว่าคือวิ่งวิ่งตามไม่ไหวแล้วอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ของลุคชอน่าที่จะช่วย นักเตะในทีมได้มากกว่านี้นะครับน่าจะช่วยน้องๆได้มากกว่านี้แต่ปรากฏว่าไม่ไหวจริงๆครับลุคชอดี คือก็มองเหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่ทางฝั่งของ อมรินนี่จะ drop เขาเป็นตัวสำรองครับอมรินนี่ชอบลุคชอเยอะเหลือเกินนะครับคือถามว่าหลายๆเกมก็ไม่ได้ทำผลงานได้ดีแบบโดดเด่นนะครับแต่ว่าจังหวะพลาดก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ อันทีนี้กองกลางครับอามัดเดียโลครับได้ 7.5 เป็นนักเตะที่ขยันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวจี๊ดเป็นนักเตะที่แบบเรียกว่าทำเกมรุกได้น่ากลัวมากๆครับสำหรับอามัดเดียโล คาซิเมโร่ครับ1ประตูในเกมนี้ด้วยนะครับได้ 6.5 แหมแต่ว่ามาเสียใบเหลืองครับเกมหน้าคาซิเมโร่ไม่ได้ลงสนามนะครับแมนอยู่งานหนักละนะครับเพราะว่าเกมหน้านี่เจองานหนักด้วยเจอวิลล่านะครับไม่มีคาซิมิโร่ไม่มีอามัดเดียโลไม่มีทางด้าน ไบรอันเอมโบโมนะครับที่จะต้องไปรับใช้ทีมชาติครับ งานนี้เหนื่อยเหนื่อยแน่ๆนะครับบูโน่ครับได้8คะแนนนะครับก็เรียกว่าเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดนะครับในเกมนี้ทางด้านบรูโน่ ฟ ร์นันเดสครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับ เดโกดาโลครับได้ 6.5 ครับไบรอันเอมโบโมได้ 6 มีจังหวะการยิงนะครับโหแบบ 2-3 ครั้งอะนะครับแต่ว่าจบไม่ได้ครับจริงๆแล้วแบบถ้าคมกว่านี้หน่อยนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ต้องมา นั่งปวดหัวมาเสียคะแนนแมนยูเสียคะแนนแบบไม่น่าเสียมาหลายเกมแล้วแล้วก็เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหขึ้น top five ไปแล้วล่ะป่านนี้นะครับ เมสันเมาส์ครับต้องบอกนะครับว่าตอนนี้นี่น่าจะเป็นนักเตะที่แมนยูขายไม่ได้ละได้ 6.5 นะครับก็พยายามที่จะเล่นพยายามที่จะช่วยเหลือทีมเยอะมากๆครับสำหรับทางด้านเมสันเมาส์ คุณย่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทำผลงานได้ดีมากครับก็เป็นนักเตะที่ขยันนะครับแล้วก็พยายามที่จะถ่างออกมาพยายามที่จะหาช่องไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับแล้วก็ในเรื่องของจังหวะการจบสกอร์ครับได้8คะแนน คาบิเมนูได้ลงแล้วนะครับลงแทนทางด้านคาซิเมโร่ครับนาทีที่61ครับได้ 6.5 คะแนน เบนจามินเซสโก้ครับแทนที่เมสันเมาส์ได้5คะแนนก็มีจังหวะเปิดเข้าไปให้กับทางด้านคุณย่านะครับลูกสุดท้ายเนี่ยครับ ลิซานโดมาร์ติเนสครับแทนเลดี้ยูโรครับได้5คะแนน โจชัวเซิร์ซี่กับทางด้านแพทริกดอกกูลงมาในช่วงท้ายเกมเนี่ยไม่มีคะแนนให้ครับ หลังเกมนี้ทางด้านรูเบน อโมรินนี่ก็ได้ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของเขาก็ได้นะครับ คืออย่างที่บอกนะครับว่า นักเตะนี่ไม่อยู่หลายคนนะครับตัวหลักๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะไปยึดไอ้3-4-3 เหมือนเดิมเนี่ยแหม ทีมอาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้นะครับ ก่อนหน้านั้นเคยบอกนะครับโหแม้แต่โป๊ปนี่ก็ไม่มีทางครับที่จะมาเปลี่ยนระบบการเล่นของเขา นี่คือชีวิตเขายังไงผมก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เขาบอกว่า ก็ผมรู้นะครับ พวกคุณก็เห็นว่าผมนี่ได้มีการฝึกนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ด้วย back four ผมยังไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ อะไรก็ตามนะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในบ้านนะครับ ที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังทีเดียว เสมอไปแบบ 4-4 นี่คือคนดูสนุกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแฟนปีศาจแดงไม่สนุกด้วยครับ โดยอมรินบอกนะครับว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่บ้านเนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่าพวกเราแพ้นะครับถ้าหากคุณดูที่เกม คุณสามารถคิดได้นะครับว่าพวกเราเนี่ยเสีย 2 แต้มในครึ่งเวลาหลัง และผมก็คิดว่าพวกเราเสีย 2 แต้มในครึ่งเวลาแรก จริงๆแล้วพวกเราควรที่จะสามารถทำประตูได้มากกว่านี้ ผลการแข่งขันมันควรจะแตกต่างออกไปนะครับ ตั้งแต่ในช่วงครึ่งเวลาแรก ทางฝั่งของอามาเดียโลก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เกมหน้าไม่อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าทุกๆคนใน dressing room เนี่ยผิดหวังมากๆครับ พวกเราสามารถทำได้ดีกว่านี้ พวกเรารู้นะครับว่าวันนี้เนี่ยพวกเราสามารถจะเอาชนะได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังกับการได้ 1 คะแนน ตอนนี้ต้องคิดในเกมถัดไปโห1คะแนนนี้ก็เกือบจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ผมคิดว่าเราเสียประตู 2 ประตูนะครับในครึ่งเวลาหลังแบบ ต่อเนื่องเลยนะครับ ตรงนั้นนี่ก็เลยเป็นแรงกดดันนะครับ พวกเรานำ 4-3 อีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ครับหากพวกเราชนะในเกมนี้ อันดับของพวกเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้นแน่นอนครับในลีก แมนยูนี่ต้องแก้ให้ได้นะครับไอ้เรื่องของจังหวะการเสียประตูแบบไร้สาระนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ช่วงของต้นครึ่งหลังเนี่ยหลายเกมแล้วนะครับเปิดครึ่งหลังมาปุ๊บนี่เสียประตูนี่แล้วก็แบบเรียกว่าทำให้สถานการณ์ของทีมนี่มันพลิกผันไปเลยครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ากองหน้านี่ก็พยายามหาจังหวะพยายามหาช่องยิงนะครับแต่ว่ากองหลังนี่แม่ก็ สร้างสรรค์โอกาสให้กับคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามนี่เยอะเหลือเกินนะครับเกมหน้าเจอกับวิลล่าต้องบอกเลยนะครับว่าเกมมหาโหดแน่ๆครับนี่ต้องบอกนะครับว่า เจอกับวิลล่าในช่วงเวลานี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับแต่ ดูแล้วกันแหละครับว่ารูเบน อมรินเนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างครับ แต่ที่แน่นอนนะครับตอนนี้คือแฟนปีศาจแดงนี่สนุกครับกับเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรียกว่ายุคเกมรุกนี่แบบโหมันมากครับเหลือแค่จังหวะการจบสกอร์แค่นั้นเองแล้วก็ต้องมาเหนื่อยครับกับเกมรับก็ลุ้นเหมือนกันนะลุ้นเกมรุกทำประตูนะครับแล้วก็ลุ้นเกมรับนะครับว่าเฮ้ยอย่าหลุดนะ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ